คือมันก็เป็นอย่างที่เขาว่า ต้องบอกว่า เรื่องการระหว่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่มีอาณาเขตติดต่อกัน นะครับถ้าหากว่ามันมีการกระทำอะไร ที่มันก่อให้เกิดนัยสำคัญนะครับหรือว่าการเคลื่อนไหวในลักษณะที่มีโอกาสกระทบต่อความมั่นคงโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ากระทบต่อบูรณภาพของอาณาจักร ถ้ามันเป็นเรื่องของเขตแดนนะครับไม่ว่าจะเป็นบนบกในน้ำอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย มันต้องรีบดำเนินการโดยด่วน การที่ มีคนระดับผู้ช่วยรัฐมนตรีของกัมพูชา มาที่ปราสาทตาเมือนธม พากันมาร้องเพลงชาติมันต้องดำเนินการตั้งแต่ตอนนั้นละ นะครับถ้าเราจะทำแบบ เป็นทางการน้อยที่สุด ก็ต้องใช้วิธีการให้กระทรวงการต่างประเทศ นะครับโดยผู้รับผิดชอบจะเป็นอธิบดีนะครับหรือว่าจะเป็นระดับปลัดก็แล้วแต่ เชิญเอกอัครราชทูตของกัมพูชามาคุย ว่าแบบนี้เนี่ยคุณต้องสื่อสารกลับไปที่ประเทศคุณนะว่ามันทำให้ เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงได้เพราะว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในระดับบริหารราชการแผ่นดิน นะครับถ้าตรงนั้นไม่ได้ดำเนินการ การรุกคืบมันจะเกิดขึ้นทันทีเห็นไหม ว่าพอมันเกิดการรุกคืบนะครับมันจะกลายเป็นว่าเอาละพอมาแสดงเชิงสัญลักษณ์ชาวบ้านเข้ามา ชาวบ้านที่เข้ามาทั้งหลายเนี่ยเป็นการเข้ามาสอดแนมแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะ ไม่ได้คิดตามยกตัวอย่างเช่นชาวบ้านทั่วไปเขาก็ต้องมาถามเรื่องทำมาค้าขายหากินถ้าชาวบ้านเข้ามาถามเอ๊ะมีทหารอยู่ตรงนั้นไหมมีทหารอยู่ตรงนี้ไหมใครไปใครมามีรถเข้ารถออกกี่มากน้อยไอ้นี่ไม่ธรรมดาละ คนที่อยู่ในพื้นที่พอเขารายงาน ก็ต้องเกิดความฉับไว ลงพื้นที่แล้วกำหนดมาตรการในการตรวจสอบ ว่าถ้าเกิดมีคนข้ามแดนเข้ามา คนที่ข้ามมาเขาคิดอะไรยังไงแบบไหนแล้วเข้ามาถามอะไรเขาตั้งใจที่จะแสวงหาข่าวแล้วเอาไปส่งต่อหรือเปล่า ทีนี้ถ้าเกิดมันยกระดับขึ้นมาอีกนะกลายเป็นทหาร ที่ถ้าทหารรุกคืบเข้ามาเราบอกว่าไอ้มันเป็นพื้นที่ที่ยังมีประเด็นปัญหากันอยู่ ยังไม่รู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยจะเอายังไงดี ก็ไม่ให้คนเข้าไปพื้นที่นั้นที่เขาเรียกว่า no man's land กันเนี่ยนะครับคือว่าพื้นที่ไม่มีคนเนี่ยนะ มันมีคนเข้าไปในนั้นได้ไงโดยเฉพาะอย่างนี้ถ้าเป็นทหาร คุณต้องดำเนินการโดยด่วนในการผลักดันให้ถอยไป และอันที่จริงเนี่ยคือเราไม่อยากจะเสียเลือดเสียเนื้อนะ แล้วเราก็ไม่อยากเป็นศึกสงครามและผมเชื่อว่าพี่น้องทหารทุกคนทุกระดับ ยิ่งไม่อยากที่จะเป็นศึกสงครามมากที่สุดเพราะว่าท่านเจ็บนะครับท่านตายจริงไอ้พวกเราเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักการเมืองเนี่ยไม่เจ็บไม่ตายจริงหรอก อย่างมากก็พูดพูดพูดจะมาบอกว่านโยบายฉันอย่างนี้นโยบายฉันอย่างนั้นเนี่ยไม่ได้ทำให้มันเกิดผลอะไรขึ้นเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางกายภาพ เพราะฉะนั้นทหารเขาไม่อยากรบ แต่ถ้ามันมีภาวะการที่มันจำเป็น นะครับในทางระหว่างประเทศภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศด้วยซ้ำไป มันสามารถมีการป้องกันตัว โดยการอาจจะยิงขู่ถ้ามีความจำเป็นจะยิงขึ้นฟ้ายิงอะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อว่าจะผลักดันคนเหล่านี้ถอยไป คุณอย่าไปใช้วิธีพูด เดินไปแล้วไปคุยนะครับเฮ้ยเธอถอยไปเถอะเธอเอาคนของเธอไปกัมพูชาก็จะทำแบบนี้ถูกไหมท้ายที่สุด พอมันรุกคืบมาจนกระทั่งถึงเขตแดนเราแล้ว ข้ามเข้ามาเขตแดนเรา จะมาบอกว่าจะมาคุยกัน มันก็จะไม่ได้ผลละ และถ้าเกิดถูกดึงลากไปศาลโลก ซึ่งจริง ๆ แล้วตั้งแต่ปี 2503 เราไม่รับเขตอำนาจศาลโลกนะครับ แล้วเราไปขึ้นศาลโลกมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ถ้าเราไปดูคำให้สัมภาษณ์ ถ้าผมจำไม่ผิดปี 2505 ของจอมพลสฤษดิ์จอมพลสฤษดิ์ยังบอกเราต้องเอาเขาพระวิหารคืนมา จะเอาคืนมาได้ไม่ได้ไม่รู้อะแต่ถ้าจอมพลสฤษดิ์บอกเราต้องเอาเขาพระวิหารคืนมา แล้วอันอื่นๆล่ะ เราจะปล่อยให้มันเป็นภัยอยู่เหรอ แล้วถ้าไปศาลโลกลองไปดูย้อนสิครับ เวลาไปศาลโลก ด้วยความเคารพนะ คนที่นั่งเป็นองค์คณะผู้พิพากษามาจากไหนบ้าง ถ้าตอนนั้นประเทศที่ค้ำกัมพูชาอยู่คือฝรั่งเศส แล้วองค์คณะศาลโลกก็ประกอบไปด้วยฝรั่งมังค่าหมดเขาจะเข้าข้างใคร และถ้าเป็นคราวนี้เนี่ยเราจะไปรู้ไหมว่าใครจะเข้าข้างกัมพูชาหรือไม่ถูกไหมครับ เราไม่ได้ปฏิเสธกลไกกฎหมายระหว่างประเทศนะ แต่มันไม่ต้องไปถึงขั้นนั้นถูกไหมและมันเป็นอาณาเขตของเรา รัฐบาลกลับเป็นฝ่ายที่ย่อหย่อนที่สุด อย่างตอนนี้ที่คนเขาพูดกันว่า ทหารพร้อมประชาชนพร้อม รัฐบาลกลับไม่พร้อม แล้วคุณจะมาบริหารราชการแผ่นดินได้ไง ถึงมีหลายคนบอกนะเอาอย่างนี้ดีไหมไล่รัฐบาลก่อนไล่เขมรดีไหม